ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Slime Memory Isekai กันทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี กันอีกทีหนึ่งเนาะก็ กลับมาอยู่กันเกม Slime เหมือนเดิม ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรายการอัปเดตกันเนาะ ในส่วนของ วันที่ 15 ที่จะเข้าถึงวันนี้ที่กำลังจะเข้า วันศุกร์ วันศุกร์บ้านเราเนาะก่อนเราจะไปดูรายการอัปเดต เนาะ เพื่อนๆน่าจะได้เห็น จาก Official แล้วเขาทาง X เขาได้ลงไว้ ว่า มีการ spoil ตัวละครใหม่ที่จะเข้าวันศุกร์นี้ที่จะถึงนี้ตอนเวลา 9 โมงเช้าบ้านเราเนาะ เป็นตัวละครของโจรตัวสุดท้ายอย่างที่เราคาดเดากันไว้ เพราะว่า สามสาวจะมาไม่ครบก็ไม่ได้เนาะถ้ามาแล้วก็ปกติจะต้องมาให้ครบ ถ้าเป็นทีมแบบกึ่งๆ Primal Demon เนาะ ก็ พอมาครบอย่างนี้สามสาว เขาก็จะ spoil ให้เห็น skill แรกแล้ว แล้วก็ ให้เห็นในส่วนของตัว รูปทรงของเป็นตัวละครของโจรเลยไหมเห็นเลย ค่อนข้างสวยเนาะและน่ารักเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะครับ ใน preview ที่เขาปล่อยออกมาเนาะ ไปดูกัน
広いビーチだ。いいね。いくらでもぶっ放せそうだ。お、これは大物の予感。こんな、あれな、岩、面白いじゃないか。キャッチ&リリース。よし、切り替えて次行くか。少し暴れてこようかな。さーて、できたできた。ん？壊れちゃうからどっか行ってよ。バニシングイジェクト。
この美しさこそ私にふさわしいですわね。間の悪いおバカさんね。しつけが必要かしら。マリーナ・スピーナ。
<laughs> 俺に見とれるなよ。
へえ、結構良さそうなところじゃん。
この姿が馴染みますね。
อ่ะ หลังจากดูเสร็จเนาะ เราก็จะมาดูในส่วนกันในต่อในส่วนของ Preview ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะมาในวันที่15เนาะ ก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมเนาะสำหรับ บัตร EX Weekly All Star ก็เขาก็จะมาขายอีก1 week ก็คือ1อาทิตย์แหละ ตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่22เนาะใครมีกำลังทรัพย์ในการเติมก็สามารถเติมกันได้นะครับ ใครไม่มีส่วนนี้สามารถข้ามได้เลย ไฮไลท์ของเราคงไม่หนีไม่พ้นตัวละครอย่างโจนส์เนาะ Demon's Vacation part ที่3ก็จะเข้าวันที่15เวลา9โมงเช้าบ้านเราเนาะ ก็เป็นตัวละคร EX 5ดาวเหมือนเดิมเป็น EX Unbound เผ่าซัมเมอร์เผ่าหลักเนาะก็จะมาให้เปิดกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของตัว skill เราคงจะได้เห็น skill เต็มๆที่เป็น spoil ก่อนเนาะก่อนที่ตัวละครจะเข้าคงจะได้เห็นอาจจะเย็นๆวันนี้คิดว่านะ อาจ จะได้เห็นว่า spoil ทั้งหมดเพราะว่าตอนนี้เขา spoil มาแล้ว1 skill เนาะ แล้วเดี๋ยวก็ เป็น บอกไปก่อนแล้วกันก็เป็น single target เนาะ ตัวละครโจรจะเป็น single target เนาะ buff damage single target แล้วก็ Aegis Power ใช้ cost อยู่ที่1ใช้ cost อยู่ที่50แล้วยังมีการเปลี่ยน Animal Size ของตัวเองจาก เผ่าซัมเมอร์ทั้งหมดด้วย สูงสุดถึง150ก็ skill คล้ายๆมิลิมหน่อยแต่แค่มี buff ที่ดูน่าสนใจก็คือ ในส่วน Single Target สามารถส่งให้เพื่อนได้แล้วก็ ในส่วนของ Aegis Power สามารถส่งให้เพื่อนได้ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ามันจะให้มาที่กี่เปอร์เซ็นต์นะถ้า Aegis Power ให้มา100 Single Target อาจจะให้มาที่ 70% เท่าๆกับตัวของ Diablo Schemer ก็ได้ เพราะว่า skill มันจะค่อนข้างคล้ายกันเพราะว่าแต่ของ Diablo มันจะเป็นให้ buff กับตัวเองซะมากกว่าเนาะ ขอข้ามไปเร็วๆแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายในส่วน skill กันอีกทีนึงเนาะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่จะมาในวันที่15ก็จะเป็นกิจกรรม Sticker Vote Quest Demon Summer ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับตอนใครที่เล่นมาตอน 2.5 ปีมันจะคล้ายๆกับช่วง Primer Demon เข้าเนาะ ก็เป็นกิจกรรมที่ให้เราไปเล่น ตีมอนนี่แหละตีพวกสามสาวนี่แหละแล้วก็เก็บ เหรียญเอามาโหวตสติกเกอร์ที่เราอยากได้ตัวเราชอบตัวไหนเราไปโหวตตัวนั้นเลยนะ อย่างรอบที่แล้วผมจำได้เลยรอบที่แล้วมันจะมีบลังโจนวิโอเลตอย่างนี้เลย3ตัวหรือใครรู้จักกันในส่วนของถ้าเป็นใครไปดูพวก ไปอ่านนิยายมาหรือไปอ่านมังงะมาก็จะรู้จักในเททารอสซ่าคาเรล่าแล้วก็ อันติมาเนาะ ก็3ตัวนี้3สาวใครชอบตัวไหนไปโหวตตัวนั้นนะเพื่อนๆก็อย่างรอบที่แล้วคงไม่ต้องบอกนะว่าใครชนะ คนที่ชนะก็จะเป็นในส่วนของตัวละครของบลังเนาะบลังชนะไปแล้วก็ได้สติกเกอร์มา ซึ่งเพื่อนๆอยากให้ตัวไหนชนะก็จะได้สติกเกอร์ตัวนั้นเนาะ ก็เป็นการช่วยกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ มันขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์แหละ ก็ไปโหวตกันได้ แต่รอบที่แล้วบลังค่อนข้างโดดเด่น ยังเหลืออีก2ตัวเนาะ ก็กิจกรรมประมาณนี้ก็จะมีของแจกนิดหน่อยพวกหินอัพตัวละครแล้วก็ ค้อน นะ แล้วก็กิจกรรมหลักก็มาแล้วในส่วนของ Tempest Hero Jubilee เนาะก็จะเป็น Jubilee Battle มาแล้วก็ให้เราได้ไปเตรียมทำ damage เล่นกันเลยแบบสุดๆกันเลยสำหรับทีม Summer of Memory 2.0 นะครับ ก็จะมาในวันที่ 15 เหมือนกันเลย แล้วก็มาถึงกิจกรรมที่ยังไม่เข้านะอันนี้จะเข้าในวันที่ 18 เนาะก็จะถัดไปก็จะเป็น กิจกรรมRecruit National Development ก็จะเป็นกิจกรรมที่มาเหมือนมาก่อนหน้านี้เป็นกิจกรรมที่ให้เศษให้ของนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นแจกบูปิน ไอ เอาไว้สร้างบ้านนะเนาะก็คือสำหรับสายสร้างบ้านแล้วก็ได้ในส่วนของหินแล้วก็มี stone shard อะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆแถมมาให้ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Tempest Big Cat Festival เนาะที่ เป็นกิจกรรมอาหารเหมือนเดิมซูชิ ที่จะมาในวันที่ 18อันนี้ก็จะมาหลังกิจกรรม กับตู้ตัวละครโจรมาเนาะ ก็จะเป็น2กิจกรรมที่จะมาหลังจากนั้น แล้วก็ Chamber of Memory Contact ก็คือ กิจกรรมของContent in Game ก็จะเพิ่มในส่วนของ ด่านใหม่ เนาะคิดว่าจะเพิ่มด่านใหม่แล้วก็เพิ่ม เพิ่มด่านใหม่แล้วก็ให้ในส่วนของหินเหมือนเดิมแจกหินเหมือนหินอัปเกรดเหมือนเดิมอาจจะเป็นเอาทีมซัมเมอร์ได้เข้ามาเล่นแหละทีมซัมเมอร์อาจจะได้เข้ามาเล่นเนาะสำหรับทีมซัมเมอร์ใหม่ นะอ่ะก็เห็นไหมก็จะมีด่านเพิ่มมา มีเพิ่มมา2ด่าน Chamber of Training 2ด่านเนาะเป็น4ดาวแล้วก็5ดาว5ดาวเพิ่มมาอีก2ด่านเป็นชั้น9กับชั้น10อ่ะ แล้วก็New Terrain ใหม่ก็พื้นใหม่สีพื้นใหม่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนชอบแต่งบ้านก็จะเข้าในวันที่15เลย พื้นใหม่ อาจจะต้อง โอ้ต้องใช้ Popular 110,000เลยนะ สำหรับ น่าจะประชากรนะคิดว่า อ่ะ แล้วก็มีในส่วนของริมูรุ Predation Quest ที่กลับมาให้เราฟาร์มที่อัพ skill กันก็คือเป็นสีเหลืองเนาะ สายเหลืองคิดว่าจะเอามาให้อัพของโจรนั่นแหละ นะ อ่ะ อันสุดท้ายก็จะเป็น Bingo Mission ที่จะมาวันที่14เลยมาก่อนวันหนึ่ง เนาะของ Stamina Unblock กะประมาณนี้ ในการอัปเดตหลักๆคงหนีไม่พ้นส่วนตัวของ ตัวละครหลักของโจรเนาะ กิจกรรมของโจรและจูบิลี่ จูบิลี่แล้วก็ในส่วนของตัวละครโจนส์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะละกันนะครับในการอัปเดตแบบรวดเร็วเนาะให้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าตัว skill ใหม่อีกทีเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งไปใน ทีเดียวเลยนะก็สำหรับวันนี้ ถ้าถูกใจชอบกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับไว้เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรมาเราจะมาอัปเดตกันให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม